สถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน FM 100 ร่วมกับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เสนอ สร้างเสริมสุขภาพกับหมอสวนดอก
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ อยู่ด้วยกันที่นี่กับรายการสร้างเสริมสุขภาพกับหมอสวนดอก รายการสุขภาพจากคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ออกอากาศเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาบ่าย 3 โมงค่ะ
สำหรับสัปดาห์นี้เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องของโรคพิษสุนัขบ้านะคะเขาบอกว่าโรคนี้เนี่ยมีอันตรายใกล้ตัวค่ะและในปีนี้นะคะก็มีผู้ที่เสียชีวิตด้วยโรคพิษสุนัขบ้าไปแล้ว1รายคุณผู้ชมคะช่วงนี้อากาศร้อนๆค่ะอาจจะเป็นไปได้ที่ทำให้สัตว์เลี้ยงนะคะหรือว่าสุนัขและแมวหรือว่าสัตว์ชนิดอื่นๆที่เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นโรคพิษสุนัขบ้าได้และถ้าหากว่าคนเราไปโดนกัดไปโดนข่วนไปโดนเลียเข้าให้เนี่ยอาจจะติดโรคพิษสุนัขบ้ามาก็ได้นะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากทางคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มาให้ความรู้ด้วยในส่วนของสัตว์ค่ะถ้าสัตว์ติดโรคพิษสุนัขบ้าสัตว์ที่เราเลี้ยงอยู่ที่บ้าน จะมีพิษสุนัขบ้าไหมแล้วถ้าติดพิษสุนัขบ้าจะทำยังไงทั้งในคนและในสัตว์นะคะโดยดิฉันได้เรียนเชิญท่านอาจารย์นายแพทย์ปริญญาเทียนวิบูลย์นะคะท่านรองหัวหน้าภาควิชาเวชศาสตร์ฉุกเฉินคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มาพูดคุยกันสวัสดีอาจารย์หมอค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
และอีกท่านหนึ่งนะคะที่จะมาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ค่ะท่านรองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดร.อนุชาศิริมาลัยสุวรรณนะคะท่านอาจารย์ประจำภาควิชาชีวศาสตร์ทางสัตวแพทย์และสัตวแพทย์สาธารณสุขจากคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์หมอคะ ต้อนรับอาจารย์ทั้งสองท่านอยู่ด้วยกันในวันนี้นะคะวันนี้ต้องบอกก่อนว่าดีใจมากเลยที่มีทั้งหมอคนนะคะแล้วก็หมอสัตว์อยู่ด้วยกันเลยค่ะวันนี้มาแบบดูเอ็ดนะคะเพราะฉะนั้นเราจะได้ความรู้กันแบบเต็มที่คุณผู้ชมคะเรื่องของโรคพิษสุนัขบ้าซึ่งเขาบอกว่าเป็นอันตรายใกล้ตัวเราเลยทีเดียวที่บอกว่าใกล้ตัวนี้เพราะว่า ทุกบ้านนะคะมีสัตว์เลี้ยงใช่ไหมคะอาจารย์หมอคะอย่างบ้านจิ๊บเองเนี่ยก็เลี้ยงค่ะมีแมวค่ะอาจารย์หมอคะนะคะวันนี้เราก็เลยเอาเรื่องนี้ที่เป็นภัยใกล้ตัวเนี่ยมาเล่าสู่กันฟัง โรคพิษสุนัขบ้าหรือโรคกลัวน้ำหรือทางเหนือเราเรียกว่าอะไรคะเวลา สุนัขเป็นพิษสุนัขบ้าบอกว่าเป็นหมาวอ
มาวอ
<laughs> เป็นหมาว้ออย่างนี้นะคะ โรคนี้มันคืออะไรแล้วมันเป็นยังไงทำไมถึงตั้งชื่อว่าโรคกลัวน้ำคะอาจารย์
โรคพิษสุนัขบ้าครับมันเป็นโรคที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัสครับชื่อเรบีไวรัสซึ่งมันอยู่ในน้ำลายของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมครับคราวนี้เวลาสัตว์เลี้ยงด้วยนมที่เป็นพิษสุนัขบ้าครับไปกัดปุ๊บเชื้อก็เข้าสู่บาดแผล
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็เข้าสู่เส้นประสาทใช่ไหมครับแล้วก็
อืม
ขึ้นไปสู่ ตรงเส้นประสาทตรงไขสันหลังครับแล้วก็เข้าไปสู่สมอง
ค่ะ อืม
แล้วก็ทำให้คนไข้มีอาการทางสมอง
ค่ะ
ครับอาการทางระบบประสาทครับแล้วก็หลังจากนั้นแล้วนะครับพอมีอาการระบบประสาทอาการที่จะเกิดขึ้นนะครับก็จากคนไข้ก็จะมีอาการเหมือนกลัวน้ำครับมีการกลัวน้ำมีกลืนลำบากนะครับกลืนลำบากเวลามีสิ่งกระตุ้นอะไรเงี้ยครับก็จะทำให้รู้สึกมีอาการเจ็บปวด
อืม
ครับแล้วก็มีอาการคลุ้มคลั่งได้ ครับถ้าเกิดเป็นแล้วก็
อ๋อ
ส่วนใหญ่นะครับ 99% ก็จะเสียชีวิต
งั้นที่เขาบอกว่าใครที่เป็นโรคพิษสุนัขบ้าส่วนมากเป็นแล้วมักจะเสียชีวิตนี่เป็นเรื่องจริงใช่ไหมคะอาจารย์หมอคะ
ใช่ครับเป็นเรื่องจริงครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้มีการรักษาที่
อืม ค่ะ
เฉพาะเจาะจงครับเป็นรักษาตามอาการ
อืม ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเวลาถ้าเกิดว่าหากเป็นพิษสุนัขบ้าปุ๊บเนี่ยโอกาสเสียชีวิตสูงมากครับ
ค่ะ แล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาได้ยินข่าวละปีนี้ว่ามีผู้ที่เสียชีวิตด้วยโรคพิษสุนัขบ้าไปแล้ว1รายใช่ไหมคะอาจารย์หมอคะ
อืมใช่ครับ
สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะมีรายงานการติดเชื้อเพิ่มขึ้นหรือยังไงบ้างหรือเปล่าคะ
อืมครับ ของ ประเทศไทยเรานะครับตอนนี้เนี่ยปีนี้มีเสียชีวิตไป1รายนะครับเป็นเกิดเหตุที่จังหวัดชลบุรีครับเป็น
ค่ะ อืม
มีคนไข้เนี่ย รับฝาก สุนัขครับจากเพื่อนครับแล้วก็หลังจากนั้นโดนสุนัขข่วน
ค่ะ
ครับแล้วก็ไม่ได้ไปฉีดวัคซีนอะไรเงี้ยครับก็เลยเป็นพิษสุนัขบ้าแล้วก็เสียชีวิตไปปีนี้มี1รายปีก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีประมาณ3ราย
อืม ค่ะ 3ราย
ครับ3รายปีก่อนถัดไปก็จะประมาณเฉลี่ยปีละประมาณ3รายแต่ถ้าเกิดย้อนไปสักประมาณ5ปีครับจะมีประมาณสัก10ราย
โห
ครับ
มีทุกปี
ใช่ครับ
แล้วก็มีเยอะด้วย
ครับมีมาเรื่อยๆครับ
อืม
ครับเดี๋ยวเรามาดูสถิติกันไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยมีจังหวัดไหนนะครับที่มีตรวจพบว่ามีคนที่เป็นโรคพิษสุนัขบ้าแล้วก็มีสัตว์ที่เป็นพิษสุนัขบ้าบ้างครับ
ค่ะอาจารย์ ค่ะ ค่ะ
ครับเราจะพบว่าประมาณสัก30จังหวัดนะครับจากทั้งประเทศนะครับก็ยังมีรายงานว่ามีตรวจพบสัตว์ที่เป็นพิษสุนัขบ้าแล้วก็มีคนที่เป็นพิษสุนัขบ้า
ค่ะ
นะครับกระจายอยู่ทั่วประเทศครับโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอีสานและภาคใต้แต่ภาคเหนือเราไงครับก็ยังมีพบที่
ค่ะ
ล่าสุดนะครับล่าสุดก็จะมีพบที่พะเยาครับที่เชียงคำครับแล้วก็มีที่ เชียงราย
อื
ครับที่พบ
ม พะเยา เชียงคำ เชียงรายเหรอคะอาจารย์
ครับ
อันนี้ที่พบนี่คือพบในคนหรือพบในสัตว์ยังไงคะ
พบในสัตว์ครับปีนี้เราพบในคนตอนนี้มีรายงานแค่1รายที่ชลบุรีครับ
หนึ่งราย อ๋อ ค่ะในสัตว์นี่เขามีการตรวจค้นในเชิงรุกหรือว่ามีการตรวจยังไงบ้างคะอาจารย์หมออนุชา
ครับผม สำหรับ ในสัตว์นะครับจะมีการตรวจ2รูปแบบนะครับอย่างแรกคือตรวจเชิงรุกก็คือ
ค่ะ
อาจจะเป็นหมาจรจัด
ค่ะ
สุนัขจะหมาจากตามที่พักพิงหรือ dog shelter นะครับ
ค่ะ
ก็พอเขาสิ้นอายุขัยก็จะนำหัวเขาไปตรวจ ที่ห้องปฏิบัติการนะครับอันนั้นรูปแบบหนึ่ง
อ๋อ
โดยเฉลี่ยทั่วไปเนี่ย การตรวจเชิงรุกจะเจอ สุนัขหรือสัตว์ที่ positive หรือให้ผลบวกเนี่ยประมาณ 3% เท่านั้นเองครับ
อื
ไม่เยอะมากแต่ว่าอีกรูปแบบหนึ่งคือ
ม ค่ะ
สัตว์ที่สงสัย
ค่ะ
คืออาจจะไปกัดเขาไปกัดผู้ป่วยไปกัดคนไข้นะครับแล้วก็ เอามาส่งตรวจ
อืม
ในรูปแบบนี้เนี่ยจะมีให้ผลบวกเท่าที่สถิติย้อนหลังเนี่ย ประมาณ 40% 45-46% ทีเดียวครับ
อ๋อค่ะ
ครับผมและในภาพรวมเนี่ย เราจะเจออยู่ประมาณปีละ200ตัวอย่างอันนี้ภาพรวมย้อนหลังนะฮะ
ค่ะ
สัก 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยประมาณปีละ200ตัวอย่างครับที่ให้ผลบวก
เดี๋ยวนะ อ๋อ200ตัวอย่างนี่คือมีเชื้อพิษสุนัขบ้าหมดเลยเหรอคะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โฮมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะอาจารย์คือมันมีเชื้ออยู่ในตัวเหรอคะหรือยังไงคะ
ครับผมก็อย่างที่อาจารย์หมอปริญญาบอกนะฮะก็คือโรคนี้ติดต่อผ่านทางน้ำลายนะครับอาจจะจากการที่สัตว์ที่มีเชื้อไปกัดตัวอื่นอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืมแสดงว่าโดนกัดต่อมาเป็นทอดๆ
โดนกัดมาครับผม
อ๋อค่ะส่วนมากอาจารย์หมอปริญญาคะ
ครับ
ที่เราเจอเนี่ยที่ผ่านๆมารวมถึงตอนเนี้ยนะคะที่เขาติดเชื้อพิษสุนัขบ้าเขาติดจากสัตว์ประเภทไหน
ติดจากสัตว์ประเภทไหนส่วนใหญ่เนี่ย ที่บ้านเราเนี่ยครับก็จะเป็นสุนัขครับเพราะว่า
ค่ะ
เราก็จะตรวจเจอ สุนัขนะครับเป็นกลุ่มหลักเลยครับที่ติดพิษสุนัขบ้า
ค่ะ อ๋อ
ครับ ครับเป็นสุนัขแล้วก็แต่ว่าพวกแมวพวกสัตว์อื่นๆเนี่ยก็ยังมีรายงานว่าเป็นเหมือนกัน
อื
ครับ
มแล้วกลุ่มอายุอะไรพวกนี้นี่
กลุ่มอายุ
มีรายงานไหมคะ
ส่วนใหญ่จากข้อมูลนะครับจะเป็นเด็กครับเพราะ
เป็นเด็ก
ครับเป็นเด็ก เด็กก็จะไปเล่นกับพวกสัตว์เลี้ยงอะไรต่างๆครับก็
ค่ะ
จะทำให้ไปแกล้งสัตว์ไปอะไรเงี้ยก็เลยโดนสัตว์กัดมา
อ๋อ ค่ะ มีความเสี่ยงสูงในการติดเชื้อว่างั้นเถอะนะคะ
ครับ ครับ
ในส่วนของสัตว์อาจารย์หมอคะมี สัตว์ชนิดไหนเขามีรายงานออกมาไหมคะว่าที่เป็นโรคพิษสุนัขบ้าดูเหมือนจะเป็นสุนัขหรือเปล่าคะ
จริงๆแล้วเนี่ยสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมทุกชนิดสามารถเป็นโรคพิษสุนัขบ้าได้นะครับแต่ตัวที่มีบทบาทที่สุดในบ้านเราเนี่ยก็จะเป็นสุนัข
ค่ะ
นะครับ
อืม
รองลงมาเนี่ยจริงๆแมวอย่างที่อาจารย์หมอปริญญาบอกมีหมาแมวนะครับ
ค่ะ
วัวควายนะครับแต่ว่า
ค่ะ
จากสถิติตรงนี้เนี่ยถ้าดูเป็นกราฟแท่งนะครับตัวสีข้างล่างที่เป็นสีเขียวอ่อนนะคือจำนวน
ครับ
สุนัขที่ให้ผลบวก
อ๋อ
นะครับ สีน้ำเงินที่สูงขึ้นมาอีกนิดนึงน่าแปลกใจฮะมัน ถ้าเราเคยคิดว่าเป็นหมากับแมว
ใช่ค่ะ
เป็นหลักนะครับอันดับ2นี่จะเป็นพวกปศุสัตว์ซะมากกว่าเป็นวัวควายนะครับ
อ๋อ
แล้วตามมาด้วยแมวแล้วก็สัตว์ชนิดอื่น
อ
แต่อันเนี้ยื
ม
ในกลุ่มแวดวงวิชาการที่คุยกันก็ยังสงสัยอยู่ว่า อาจจะด้วยความที่แมวเขาเป็นแมวไงครับเขามีความเป็นตัวของตัวเองสูง
ค่ะ
<laughs> พอเขาไม่สบายเขาอาจจะหลบไปข้างนอกบ้านหรือหนีไปแล้วอาจจะไปเสียชีวิตที่อื่น นะครับอันนี้คือหลักๆในบ้านเรานอกจากนี้ที่มีรายงานเจออย่างเช่นค้างคาว
อ๋อ ค่ะ
บ้านเราก็มี
อืม อ๋อมีค้างคาวด้วย
ครับผม ทั้งที่ค้างคาวบ้านเราเป็นค้างคาวกินผลไม้กับกินแมลงเป็นหลักเนาะ
ค่ะ
ไม่มีค้างคาวดูดเลือดแบบต่างประเทศเขาแต่ก็เจอ positive เจอที่มีเชื้อไวรัสโรคพิษสุนัขบ้าได้ครับ
อืมค่ะอืมอืม
ส่วนประเด็นที่กินอาหาร
ค่ะ
ครับจากวัว ที่เป็นพิษสุนัขบ้าแล้วเราจะติดไหมอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อา ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ได้มีรายงานนะครับว่าการกินอาหารนะครับจากสัตว์ที่เป็นพิษสุนัขบ้าอย่างเช่นกินนมหรือว่าวัวเสียชีวิตเราก็เลยเอาวัวมากินกันอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
จะทำให้ติดเชื้อแต่ว่าก็ไม่แนะนำให้กินนะครับ
ค่ะ
ครับยังไม่มีรายงานครับ
อืม
ประเด็นตรงนี้เนี่ย ก็เลยการกินอาหารสัตว์พวกนี้ครับจากที่สงสัยว่าพิษสุนัขบ้า จะเป็นความเสี่ยงระดับ2คือกลางๆ
อ๋อ
ครับถ้าเกิดสัมผัสแล้วควรจะต้องมาฉีดวัคซีนป้องกัน
อ๋อ ค่ะ
ครับแต่ก็ไม่ได้เสี่ยงสูงมากครับ
อืม ค่ะไหนๆก็พูดเรื่องกรณีถ้ามีกรณีที่สัตว์เสียชีวิตด้วยพิษสุนัขบ้าทางสัตวแพทย์ค่ะมีคำแนะนำยังไงคะกรณีที่เราไม่แน่ใจว่าสัตว์เนี่ยมันเสียชีวิตด้วยพิษสุนัขบ้าหรือเปล่าค่ะอาจารย์ต้องทำยังไง
ครับผมถ้าในสุนัขและแมวนะครับ ถ้าเราสงสัยว่าเป็นโรคพิษสุนัขบ้า แล้วเสียชีวิตนะครับเราจะต้องส่งตรวจนะครับเราติดต่อไปที่ห้องปฏิบัติการทางสัตวแพทย์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างแรกถ้าเป็นสัตว์เล็กๆก่อนสัตว์เล็กๆเราใส่ถุงพลาสติก2ชั้น
อ๋อ
นะครับและแช่ในน้ำแข็งนะครับ
สัตว์เล็กๆนี่คือประเภทไหนอาจารย์
อาจจะพวกกระรอกหรือแมวอะไรพวกนั้นนะครับ
ค่ะ
เราใส่ถุงพลาสติก2ชั้นมัดปากถุงให้แน่นนะครับแล้วก็เอาไปใส่ถังน้ำแข็งและส่งไปที่ห้องปฏิบัติการได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็น
ค่ะ ค่ะ
ตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ จริงๆเนี่ยเรา ไม่แนะนำให้ตัดหัวด้วยตัวเองนะครับให้ติดต่อไปที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดในแต่ละจังหวัดนะครับ
ค่ะ อ๋อ
และเขาจะส่งเจ้าหน้าที่มาตัดหัวนะครับ
อืม
ครับผม
ค่ะแล้วก็ห้องที่เอาไปส่งนี่คือเราต้องเอาไปส่งที่ไหนยังไงเหรอคะอาจารย์
ครับผมห้องปฏิบัติการทางสัตวแพทย์นะครับจะมีอยู่ทั้งหมด7แห่งทั่วประเทศนะครับอย่างภาคเหนือตอนบนของเรานะครับที่ลำปาง นะครับถ้าที่ลำปางนะครับทีนี้ถ้าไม่สะดวกไปส่งเองนะครับจะด้วยระยะทางหรืออะไรก็แล้วแต่ให้ติดต่อไปที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดของแต่ละจังหวัด
ค่ะ
นะครับแล้วเขาจะส่งเจ้าหน้าที่มาเก็บตัวอย่างหั
อื
วสัตว์ไปตรวจนะครับซึ่ง
ม ค่ะ
ใช้เวลาไม่นานในการตรวจนะครับอาจจะ
อ๋อ
ไม่เกิน2วันน่าจะได้ผล
อ๋อ
2-3 วันเท่านั้นเองครับ
ค่ะแล้วมันมีค่าใช้จ่ายตรงนี้ไหมคะอาจารย์ขออนุญาตถามนิดนึง
ตรงนี้ไม่มีครับเป็นหน่วยงานของกรมปศุสัตว์ของรัฐบาลนะครับที่จะต้อง
อ๋อ
ดูแลตรงนี้ให้นะครับ
ค่ะก่อนที่เราจะสันนิษฐานอาจารย์หมอคะอาการของสัตว์ที่คาดว่าอาจจะเป็นโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ย
โอเค
อาการเป็นยังไงคะอาจารย์
ครับผม ถ้าอาการในสัตว์เนี่ย
อาการในสัตว์
นะครับมันจะ
ค่ะ
แบ่งเป็น3ระยะนะครับ
ค่ะ
ระยะแรกเนี่ยจะสังเกตได้ยากมาก
อืม
นะครับ เขาอาจจะมี พฤติกรรมที่เปลี่ยนไปเล็กน้อย
ค่ะ
นะครับอาจจะ ไอตัวที่เคยเล่นกับเรามันก็ไม่เล่นกับเราอาจจะมีการซึมนะครับอันนี้คือระยะแรก
ค่ะ
นะครับระยะที่2เนี่ยจะเป็นระยะของการ เรียกว่าตื่นเต้นนะครับอาจจะ
ค่ะ
มีพฤติกรรมแปลกๆนะครับ
อืม
โดนลมแล้วกลัวเจอเสียงเดินเจอเสียงแล้วผวา
อ๋อ
นะครับหรือ แค่เดินผ่านก็กัดกรงนะฮะ แล้วก็ตามมาด้วยอาการชักไม่กินน้ำนะฮะกลืนไม่ได้กล้ามเนื้อตรง
อ๋อ ค่ะ
ที่เกี่ยวข้องกับการกลืนมันจะเป็นอัมพาตนะครับเสียงเห่าเสียงหอนจะผิดปกติไป
ค่ะ อืม
นะครับแล้วขั้น stage สุดท้ายขั้นสุดท้ายเนี่ยก็คือสุนัขจะเริ่มมีอาการเหมือนอัมพาตนะครับแล้วก็เสียชีวิตไป
ค่ะ
ครับผม
อืมแล้วที่เราเคยเห็นเมื่อก่อนอาจารย์หมอคะเวลาเราสังเกตว่าอุ๊ยหมาตัวเนี้ยมันต้องเป็นพิษสุนัขบ้าแน่ๆเวลาเขาเดินเหมือนจะแบบเหมือนน่าจะเมาเมาเซเซมีน้ำลายไหลอะไรอย่างเงี้ยตรงไหมคะอาจารย์ลักษณะอย่างนั้นน่ะ
ครับ เป็นส่วนหนึ่งในการพิจารณาในแง่ของสัตวแพทย์เนี่ยก่อนที่จะวินิจฉัยว่าเขาเป็นหรือไม่เป็นเราจะไล่ตามตารางนี้ขึ้นมานะครับส่วนอาการอย่างที่คุณจิ๊บถามนะมันจะเป็นต้องดูว่าเข้ากับอาการที่17ชนิดนะครับเพราะว่า
ค่ะ โอ้
อาการหลายๆอย่างครับมันจะสับสนกับโรคอื่นๆได้
อ๋อเหรอคะ
อย่างเช่นถ้าก้างติดคอเวลาหมาแมวกินอาหารที่มีก้างเนี้ยมันก็อาจจะมีน้ำลายไหล
ค่ะ น้ำลาย อาใช่ใช่ค่ะ
เยอะผิดปกติได้นะครับหรือว่ามีอาการทางสมองอาการทางระบบประสาทอย่างอื่นๆนะครับ
เหมือนคนเหมือนคนอะอาจารย์อืม ค่ะ
ก็จะมีอาการย่อยๆประมาณ17อย่างที่เราต้องพิจารณาครับ
ก็อาจจะต้องให้คุณหมอช่วยพิจารณาด้วยอย่างนี้เหรอคะอาจารย์
ครับผมจริงๆถ้าสงสัยเนี่ยก็แนะนำให้ไปปรึกษาสัตวแพทย์ น่าจะดีที่สุด
ค่ะ อืม
นะครับเพราะว่าถ้าเจ้าของไม่ทราบแล้วไปสัมผัสกับน้ำลายนะฮะก็มีความเสี่ยงได้ครับผม
ค่ะ ค่ะโอกาสที่สัตว์ที่เราเลี้ยงในบ้านแล้วเขาจะเป็นพิษสุนัขบ้าเนี่ยมีโอกาสเยอะไหมคะอาจารย์
โอกาสน้อยต้องเรียนตรงๆเพราะว่าโรคนี้อย่างที่เรียนก็คือมันจะติดต่อก็ต่อเมื่อมี
ค่ะ
ไปสัมผัสกับน้ำลายของสัตว์ป่วย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเลี้ยงในบ้านฉีดวัคซีนเป็นประจำเนี่ยโอกาสที่สุนัขและแมวของเราจะป่วยก็น้อยลงครับ
อืมนะคะทีนี้อาการในคนมั่งอาจารย์หมอคะ
อืม
บางคนเนี่ยชอบไปเล่นสัตว์ถ้าได้รับเชื้อพิษสุนัขบ้าแล้วในคนเนี่ยเขาจะมีอาการยังไง
ครับ ก็ของคนเนี่ยก็ อาการก็คล้ายๆในสัตว์เหมือนกันครับคือถ้าเกิดโดนกัด
อืม
ปุ๊บเชื้อมันเข้าไปที่แผลมันก็จะไปอยู่ที่กล้ามเนื้อแล้วก็ช่วงแรกเนี่ยเป็นระยะฟักตัวนะครับซึ่งระยะฟักตัวก็ไม่มีอาการอะไร
ค่ะ ค่ะ
ครับโดยเฉลี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก3เดือน
ค่ะ
ครับแต่ก็มีรายงานนะครับว่าระยะฟักตัวยาวเป็นปีก็มี
โห
ครับ ก็ช่วงฟักตัวเนี่ยแต่ถ้าเกิดแผลรุนแรงมากเชื้อเข้าไปเยอะนะครับ
ค่ะ
แผลรุนแรงคืออะไรก็คือแผลลึกก็อาจจะเร็วขึ้นหน่อยไม่ถึงสัปดาห์ก็มีอาการละ
อ๋อ
ครับ อาการก็จะเกิดขึ้นเมื่อเชื้อมันเข้าไปที่เส้นประสาท
ค่ะ
พอเข้าเส้นประสาทปุ๊บเนี่ยก็จะเริ่มมีไข้
ค่ะ
เริ่มมีปวดบริเวณแผลคันบริเวณแผลอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วก็พอมันขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย ไปถึงสมองก็จะเริ่มมีอาการสับสน ครับมีอาการสับสนแล้วก็ช่วงที่ความรู้สึกตัวปกติกับคลุ้มคลั่งนะครับ
ค่ะ
ก็จะเริ่มสลับไปสลับมาครับแล้วก็เริ่มมีกล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องกับการกลืนเหมือนกันครับก็มีปัญหา
อื ม
คนไข้ก็จะกลืนน้ำกลืนอะไรไม่ได้อาจจะเจอน้ำลายออกเยอะผิดปกติอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันครับแต่พอเป็นรุนแรงมากๆปุ๊บก็อาจจะซึมมากขึ้นระบบหายใจระบบหมุนเวียนโลหิตต่างๆล้มเหลวแล้วก็เสียชีวิตไป
อืม อ๋อค่ะอันนี้คือเป็นระยะเรียกว่าเป็นระยะของคนที่
ครับ ใช่ครับ
ได้รับเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าเข้าไปในร่างกายนะคะ
ครับ
ทีนี้ถ้าหากว่าคือเราไม่รู้ว่ามันมีเชื้อหรือเปล่านะคะเราก็เป็นระยะไหนยังไงเนี่ยเวลาเราโดนสัมผัสพวกสัตว์ต่างๆเนี่ยเราต้องทำยังไงก่อนคะอาจารย์
ครับก็ถ้าเกิดว่าถูกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกัดหรือว่า
ค่ะ
เลียนะครับ ก็ให้ไปรีบไปฉีดวัคซีน
ค่ะ
ครับก็ตอนถ้าอยู่ที่บ้านนะครับสิ่งที่น่าจะทำได้ก็คือการล้างแผล
ค่ะ
ครับเราก็ล้างแผลเอาน้ำลายเอาเชื้อโรคที่อยู่กับแผลเราออกให้เยอะที่สุดครับโดยเอาน้ำปล่อยน้ำไหลผ่าน
อืม ค่ะ
ครับล้างไปเลยประมาณ15นาทีแล้วก็ฟอกสบู่
ค่ะ
ครับแต่อย่าไปขัดรุนแรงนะครับจะทำให้พวกเนื้อเยื่อบาดเจ็บเยอะขึ้น
อ๋อ
ครับแล้วก็เอายาโพวิโดนไอโอดีน ทาครับทาที่แผล
ค่ะ
แล้วก็รีบมาโรงพยาบาลมา ให้คุณหมอพิจารณาเรื่องฉีดวัคซีนป้องกันครับ
อืมค่ะแล้วถ้าสมมุติว่าเราเคยฉีดไปแล้วแล้วเราจำไม่ได้ว่าเราเคยฉีดหรือยังหรือมีภูมิหรือยังนี่ต้องยังไงคะอาจารย์
ถ้าเคยฉีดไปแล้วนะครับฉีดไปแล้วเนี่ยก็คือต้องฉีดให้ครบด้วยนะครับ ครับมันจะมีการฉีดอยู่2แบบ
ค่ะ
ครับหนึ่งก็คือถ้าเราไม่ได้ถูกสัตว์กัดมาก่อนแล้วเราก็แบบอยากไปฉีดป้องกัน
ค่ะ
นะครับฉีดป้องกันไว้เนี่ยก็ ไปฉีดเขาจะนัดฉีดแค่2ครั้ง
ค่ะ
ครับนัดฉีดครั้งแรกแล้วก็ห่างอีกทีนึงก็ประมาณ7วันครับนัดฉีด2ครั้งพอฉีดเสร็จปุ๊บเราก็จะมีภูมิละ
ค่ะ
ครับถ้าเกิดเราโดนกัดอีกทีนึงปุ๊บเนี่ยก็ไปที่โรงพยาบาลก็ฉีดกระตุ้นเฉยๆถ้าโดนกัดภายใน6เดือนกระตุ้นเข็มเดียวแต่ถ้าเกิดเกิน6เดือนไปหลังจากฉีดวัคซีนครั้งล่าสุดกระตุ้น2เข็ม
ค่ะ อ๋อ
ครับก็วันนี้แล้วก็ ไปอีก3วันครับวันนี้แล้วอีก3วันก็กระตุ้นอีกเข็มหนึ่ง
อ
ครับแต่ถ้าเราไม่เคยฉีดวัคซีนเลยนะครับอยู่ดีไปโดนกัดปุ๊บเนี่ย
ืม
ก็ต้องมาพิจารณาความเสี่ยง
ค่ะ
ถ้าเป็นแผลช้ำ ไม่มีเลือดออกนะครับตอนนี้ความเสี่ยงไม่เยอะเพราะว่ายังไม่ถึงเส้นเลือดไม่ถึงเส้นประสาท
อืม ค่ะ ค่ะ
กลุ่มนี้ก็ฉีดวัคซีนอย่างเดียว
อืม
แต่ถ้าเกิดเลือดออกเยอะนะครับเลือดออกมีเอาเลือดออกปุ๊บมันต้องฉีดอีกตัวหนึ่งครับเข้าไปที่แผลด้วย
ค่ะ อ๋อ
มีกี่แผลฉีดทุกแผลเลยครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็ฉีดวัคซีนที่ต้นแขนด้วย
โอ้ อื
ครับ
มสมัยก่อนเราใช้วิธีไหนฉีดรอบสะดือเหรอคะอาจารย์
ครับ
สมัยก่อนนะค่ะแต่
ใช่ครับสมัยก่อนฉีดรอบซื้อปัจจุบันไม่ใช้แล้วครับ
อา ค่ะเปลี่ยนเป็นแบบฉีดเหมือนที่อาจารย์บอกแล้ว
ใช่ครับฉีดที่ต้นแขนแล้วก็ถ้ามีแผลเลือดออกนะครับแผลลึกก็ฉีดเข้าที่แผลด้วยแต่ไม่ฉีดรอบสะดือแล้วครับ
แบบนี้ อ๋อ ค่ะ
ครับ
<chuckles> ก็เป็นเรื่องของการฉีดวัคซีนวัคซีนเนี่ย
ครับ
สามารถฉีดได้ตั้งแต่ช่วงอายุเท่าไหร่ขึ้นไปคะอาจารย์
ตั้งแต่
เด็กๆนี่ฉีดได้หรือยังคะ
ฉีดได้ครับปัจจุบันเนี่ยของตารางฉีดวัคซีนของเด็กปี
ค่ะ
2565 ครับก็บรรจุลงไปในตารางที่สามารถพิจารณาฉีดได้ละครับได้ตั้งแต่2เดือน
อ๋อ
ครับเด็ก2เดือนก็ฉีดได้ละ
อ๋อคลอดออกมา2เดือนฉีดได้เลย
ครับตามตารางนะครับแต่จริงๆถ้าเกิดโดน
ค่ะ
สัตว์กัดอะไรก่อนหน้านั้นนะครับก็มีการศึกษาสามารถฉีดได้อายุน้อยกว่านั้นก็ฉีดได้ปลอดภัยครับไม่เป็นไร
ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับ
อืมอันนี้เรื่องของวัคซีนในคนนะคะแล้วก็ทีนี้วัคซีนในสัตว์บ้าง
ในคนครับในคน
ครับ
อาจารย์หมอคะอย่างสัตว์ที่เอาขออนุญาตอาจารย์เล่าให้เราฟังเพื่อเป็นความรู้เลยว่าในสัตว์เนี่ยเราควรจะฉีดตั้งแต่ตอนไหนยังไงฉีดบ่อยแค่ไหนแล้วก็ในกรณีที่สัตว์ที่เราไม่แน่ใจว่าเขามีพิษสุนัขบ้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราเอากลับไปฉีดอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมขออาจารย์เล่าให้ฟังค่ะ
ครับผม อาจจะต้องขออนุญาตแบ่งเป็น2กลุ่มก่อนนะครับอย่างแรกถ้าเป็นสัตว์ที่เรารู้ประวัติแม่เขาว่าแม่เขาเคยฉีดวัคซีนมาเป็นประจำหรือเปล่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มแรกสมมุติถ้าเคยฉีดวัคซีนเป็นประจำเนี่ยเราจะเริ่มอันนี้เป็นคำแนะนำของ สมาคมผู้ประกอบการบำบัดโรคสัตว์แห่งประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ถ้าแม่สัตว์เนี่ยเคยฉีดวัคซีนมาเป็นประจำเราจะเริ่มเข็มแรกในลูกเนี่ยเมื่อลูกอายุครบ3เดือน
ค่ะ
นะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้ซ้ำ เหมือนโควิดนะฮะชุดแรกขอ2เข็มนะครับ
อืม อืม
เข็มที่2เนี่ยก็ประมาณครึ่งเดือนหรือ4หรือ1เดือนหลังจากนั้นซ้ำหลังจากนั้นต้องซ้ำทุกปีนะครับอันนี้ผม
ค่ะ
ขออนุญาตเรียนย้ำว่าต้องซ้ำทุกปี
ค
นะครับ อันนี้คือกลุ่มแรกกลุ่มที่2ถ้าเราไม่รู้ประวัติของเขามาก่อนว่าแม่เขาเคยฉีดวัคซีนหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ
ได้มาปุ๊บขอให้ฉีดเลย
อ๋อ
ฉีดเข็มแรกนะวันนี้ได้มาปุ๊บ ฉีดก่อน
ค่ะ
แล้วไปซ้ำอีกที เข็มที่2ตอนอายุ3เดือน
3 เดือน
แล้วก็เข็มที่3ใน ครึ่งเดือนหรือ1เดือนถัดมา
ค่ะ
นะครับ
อืม
หลังจากนั้นก็ซ้ำทุกปีเหมือนกันครับ
บางคนถามว่าอาจารย์หมอคะสัตว์ที่เคยฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าไปแล้ว
ครับ
อันเนี้ยคือมันจะครอบคลุมได้ตลอดไปเลยหรือเปล่าหรือยังไงไม่ต้องไปฉีดแล้วก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องขออนุญาตเรียนครับว่าอันนี้เป็นความเชื่อที่ผิดมากๆเลยนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ในประเทศไทยเราเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่มีโรคพิษสุนัขบ้าค่อนข้างชุกชุม
ค่ะ
นะครับเราแนะนำ ให้ฉีดเป็นประจำทุกปีนะครับขออนุญาตให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงจากการศึกษาของคุณหมอธีรศักดิ์ชักนำ
ค่ะ
นะครับเป็นสัตวแพทย์ที่อยู่ กรมกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับผู้เสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้ามาเนี่ย
ค่ะ
พบว่า 66% นะครับถูกสุนัขที่มีเจ้าของและฉีดวัคซีนไม่ครบ
อื
ไม่เป็นประจำทุกปีเนี่ยกัดนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขนี้ชัดเจนว่า
ม ค่ะ
ต่อให้เคยฉีดวัคซีนมาแต่ฉีดไม่ครบ นะครับก็นำโรคพิษสุนัขบ้ามาให้คนได้ครับ
อ
เพราะฉะนั้นืแนะนำจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องฉีดเป็นประจำทุกปีครับ
ม ทุกปี
ครับเวลาฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลหรือคลินิกต่างๆนะฮะเขาจะมีเป็นใบ
ค่ะ ค่ะ
กำหนดนัดให้เป็นกฎหมายบังคับเลยครับถ้าคุณหมอสัตวแพทย์ไม่ให้ใบนัดเนี่ย
อ๋อ
หรือไม่ให้เครื่องหมายห้อยคอคุณหมอ นั่นคือความผิดทางกฎหมาย
อ๋อเหรอคะอาจารย์
นะครับแล้วก็เจ้าของที่เลี้ยงสัตว์นะครับไม่พาไปฉีดวัคซีนก็มีความผิดด้วยครับ
อ
นะฮะเพราะฉะนั้นมันจะถูกบังคับโดยข้อกฎหมายอยู่แล้วนะครับแต่ว่า
ืม ค่ะ
ผมไม่อยากให้เอาตรงนั้นมาเป็นประเด็นนะครับเป็นเหมือนการขู่กัน
ค่ะ
อยากให้มองถึงความปลอดภัยของผู้เลี้ยงดีกว่าครับ
ค่ะพูดถึงเรื่องกฎหมายไหนๆก็พูดเรื่องนี้แล้วค่ะอาจารย์บ่อยมากที่มีกรณีที่ว่าอะ บ้านตรงข้ามเลี้ยงหมาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะพอเลี้ยงกันไปเลี้ยงมาอีกคนเดินผ่านโดนหมากัดอะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยในทางแบบพรบเรื่องของโรคพิษสุนัขบ้าหรือว่าทางกฎหมายเนี่ยเขาจะมีความผิดหรืออะไรอย่างงี้ไหมคะอาจารย์
ถ้าในประเด็นนั้นมันจะไม่อยู่ในพระราชบัญญัติโรคพิษสุนัขบ้านะครับแต่น่าจะ
ค่ะ
อยู่ในกฎหมายตัวอื่นๆนะครับซึ่ง
ค่ะ
เจ้าของสัตว์นะฮะเมื่อสัตว์ไปทำร้ายไปทำลายใครให้เกิดความเสียหาย
อืม ค่ะ
ต้องเจ้าของมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบอยู่แล้วครับ
อ๋อ
นะครับผม
พรบโรคพิษสุนัขบ้าจะพูดถึงเพียงเล็กน้อยครับ
ค่ะ
เขาจะบอกว่าถ้าเกิดว่าสัตว์ไปกัดแล้วก็ต้องมีถูกต้องเอาเราต้องเอาเจ้าของสัตว์นะครับต้องเอาสัตว์ไปกักตัว ครับ
เจ้าของต้องเอาสัตว์ไปกักตัว
เจ้าของ ใช่ครับต้องกัก
ไม่ใช่ไปโยนให้คนที่ถูกกัดเขารับผิดชอบอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ครับไม่ใช่ครับเจ้าของต้องเอาสัตว์ไปกักแล้วก็
ค่ะ
เวลาเรากักตัวสัตว์เนี่ยครับว่าจะปลอดภัยไหมอะไรเงี้ยครับก็จะให้กัก10วันของเวลาผมอยู่ห้องฉุกเฉินนะเวลาคนไข้มาถึงปุ๊บเนี่ยผมก็จะบอกคนไข้เหมือนกันครับว่าถ้าเกิดเราสามารถติดตามสัตว์ได้นะครับก็ให้กักสัตว์ไว้10วันนะครับก็คือตรงตามกับพรบพอดี
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
ครับ10วันกักไว้ทำไมครับถ้าเกิดเลย10วันไปปุ๊บแสดงว่าสัตว์ตัวนั้นน่ะ ไม่น่าเป็นพิษสุนัขบ้าหรือถึงเป็นก็ยังไม่อยู่ในระยะแพร่เชื้อ
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราฉีดวัคซีนน่ะเมื่อกี้ผมพูดถึงว่าเราฉีดวัคซีนให้คุณหมอพิจารณาฉีดวัคซีนใช่ไหมครับ
ค่ะ
วัคซีนเนี่ยถ้าเราฉีดเต็มคอร์สในคนนะครับจะฉีดทั้งหมดถ้าหลังโดนกัดเนี่ยจะฉีดทั้งหมด5ครั้ง ถ้าฉีดเข้ากล้ามนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ฉีดวันนี้อีก3วัน7วัน14วันแล้วก็28วัน แต่ถ้าเกิดสุนัขเนี่ยไม่ตาย10วันเข็ม4เข็ม5เนี่ยไม่ต้องฉีดละ
อ๋อแบบนั้นก็ได้
ใช่ครับ
อืมค่ะ
หรือถ้ามีอีกกรณีหนึ่งคือถ้าเกิดว่าสัตว์นะครับ ถูกเลี้ยงดูอย่างดีอยู่ในบ้านระบบปิดอะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ออกไปคลุกคลีกับสัตว์ภายนอกเลย
อืม
นะครับไม่ได้คลุกคลีกับสัตว์ภายนอกเลย เลี้ยงดูยิ่งกว่าลูกอีกอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
แล้วก็ฉีดวัคซีน อย่างน้อย2เข็มเข็มล่าสุดไม่เกิน1ปี
ค่ะ
ครับแล้วก็อันสุดท้ายคือการกัดมีเหตุผลว่าเราไปแกล้งไปแหย่มันไงครับถ้าครบทั้ง3ข้อเนี่ยครับค่อนข้างปลอดภัย
อา ค่ะ
ให้กักตัวสัตว์ไว้10วัน คนเนี่ยถ้ายังไม่อยากฉีดวัคซีนนะครับก็คอยสังเกตอาการก่อนก็ได้
ค่ะ
ถ้าเลย10วันไปปุ๊บมันปลอดภัยดีเงี้ยก็ความจำเป็นฉีดวัคซีนของเราเนี่ยครับก็ไม่ต้องก็ได้
อือฮึ อ
ครับแต่ในืทางปฏิบัติผมเนี่ยถ้าโดนกัดปุ๊บนะครับ
ม
มีแนวโน้มจะโดนกัดอีก แล้วเราก็แบบบอกยากครับว่า
<laughs> ค่ะ
เราจะเลี้ยงแล้วมันอยู่ในระบบปิด ได้ตลอดไหมไงครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดโดนกัดมาแบบนี้ต่อให้ครบ3ข้อ
อา ค่ะ
ส่วนตัวก็จะแนะนำฉีดวัคซีนไปเลย
ฉีดวัคซีนอืมการป้องกันไม่อยากโดนกัดในคนนี้ทำไงดีคะอาจารย์
เอาจริงๆก็ถ้าในคนไม่อยากโดนกัดก็อย่าไปเข้าใกล้มันนะครับอย่าไปเข้าใกล้ครับ
อย่าไป ค่ะ
แต่ว่าก็เป็นไปได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดเรามีความเสี่ยงที่จะถูกกัดเยอะๆเพื่อป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าก็เราก็ไปฉีดวัคซีนกันของเราไว้ก่อน
ค่ะ อ๋อ
ครับถ้าโดนกัดซ้ำก็ไม่ต้องฉีดเข้าแผลละก็ฉีดกระตุ้นเอา
อืม ค่ะ
ครับ
ในสัตว์ล่ะคะอาจารย์หมออนุชาคะเรามีวิธีการสังเกตไหมคะว่าแบบเออสัตว์เนี้ย เป็นมิตรสัตว์เนี้ยไม่เป็นมิตรอย่างเนี้ยป้องกันไม่ให้เขากัดเราอะไรอย่างเงี้ยทำยังไงดีคะ
อืมครับ จริงๆเราก็ดูจากหน้าตานะฮะถ้าเป็นสัตวแพทย์เราจะพอดูได้ฮะพฤติกรรมของเขานะครับผมแต่อย่างที่อาจารย์หมอปริญญาบอกคือทางที่ดีที่สุดคือ
อ๋อดูได้อะ ค่ะ อ๋อ
ถ้าไม่ใช่หมาของถ้าไม่ใช่สัตว์เลี้ยงของเราเราอย่าไปยุ่งเลยครับ
ไม่ใช่ของเรา
นะครับเพราะว่ามัน
อ๋อ
ค่อนข้างจะมีความเสี่ยงอย่างที่บอกแล้วก็
ค่ะ
อยากจะ เรียนให้ทราบอย่างสองสามประเด็นคือจริงๆแล้วโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยมันเกิดขึ้นตลอดทั้งปี
อืม
ไม่ใช่เฉพาะหน้าร้อนอย่างที่บางคนที่เราเข้าใจกัน
ค่ะ
นะครับที่เจอหน้าร้อนบ่อยอาจจะเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงเด็กปิดเทอมนะครับช่วงเด็กนักเรียนหยุดปิดเทอมแล้วก็มีเวลาว่างก็เล่นกับสัตว์
ค่ะ
ของคนนั้นคนนี้แล้วโดนกัดบ้างนะครับ
อืม
และอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นห่วงที่สำคัญก็คือคนที่ป่วยนะฮะคนที่ติดโรคพิษสุนัขบ้าจำนวนมากเลยไม่ได้ไปฉีดวัคซีน
ค่ะ อ
เนื่องจากละเลยืเข้าใจว่าเป็นแค่แผลเป็นแค่รอยช้ำ
ม นิดๆหน่อย
หรือเป็นแค่แผลถลอกเล็กน้อยนะครับ
ๆค่ะ
อันนี้อย่างที่อาจารย์ปริญญาบอกคือถึงแม้ความเสี่ยงระดับปานกลางก็ตามแต่เราต้องไปให้ไปพบคุณหมอนะครับเพื่อพิจารณาฉีดวัคซีนครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้อยากจะให้อาจารย์หมอทั้งสองท่านได้ฝากถึงคุณผู้ชมค่ะก่อนที่จะลารายการกันไปค่ะเรียนเชิญอาจารย์ปริญญาก่อนค่ะ
ครับก็โรคพิษสุนัขบ้านะครับเป็นโรคที่มีความสำคัญแล้วก็เป็นแล้วเนี่ยเสียชีวิตแน่ๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าโดนสัตว์กัดนะครับต้องล้างแผลให้ดีครับแล้วก็มาโรงพยาบาลเพื่อฉีดยา
ค่ะ อืม
ครับ สุนัขตัวไหนก็กัดได้ครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังและป้องกันตัวเองครับ
ค่ะ ค่ะเรียนเชิญอาจารย์อนุชาค่ะ
ครับผมอยากจะฝากไว้เรื่องของการเลี้ยงสัตว์นะครับไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงสัตว์ของตัวเราเองหรือเอาอาหารไปให้สัตว์เลี้ยงสัตว์จรจัดนะครับ
ค่ะ
ทุกท่านมีความเสี่ยงนะครับและถ้าเป็นไปได้อยากจะให้พา สัตว์เลี้ยงของท่านไปฉีดวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้าเป็นประจำทุกปีครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสองท่านเป็นอย่างยิ่งนะคะที่มาให้ความรู้กับเราในรายการในเรื่องของโรคพิษสุนัขบ้าทั้งในคนแล้วก็ในสัตว์นะคะขอบพระคุณอาจารย์นายแพทย์ปริญญาเทียนวิบูลย์นะคะจากคณะแพทยศาสตร์นะคะและท่านรองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดร.อนุชาศิริมาลัยสุวรรณค่ะจากคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสองท่านมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการสร้างเสริมสุขภาพกับหมอสวนดอกแล้วดิฉันและอาจารย์หมอต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ